สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนุชนะคะ เอ๊ะวันนี้ครูนุชจะมาชวนเด็กๆ อ่านหนังสือกัน อ่านไม่พอนะคะ จะชวนเด็กๆเขียนด้วยค่ะ เอ๊ะจะเป็นวิชาอะไรนะ ใครรู้บ้างเอ่ย วันนี้นะคะครูนุชจะชวนเด็กๆมาอ่านหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ Standard เอ บี ซี วัน ค่ะ นะคะ เล่มนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็ไปหยิบสมุดกราฟมาด้วยนะคะ สองเล่มนี้เลยนะคะมีดินสอด้วยนะคะ ดินสอยางลบรอเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านและเขียนหนังสือกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้า ยี่สิบสี่ ค่ะ เจอกันหรือยังคะอ่ามาดูซิมีคำศัพท์อะไรบ้างเอ่ย คำแรกเลยนะคะ P E N pen ปากกา พูดตามนะคะ P E N pen ปากกา เด็กๆเขียนคำแปลลงไปด้วยนะคะ ปอ อา กอ ปาก กอ อา กา ปากกา อ้าว คำต่อไปนะคะ H E N hen แม่ไก่ อ่าอีกรอบนะคะ H E N hen แม่ไก่ อ่า เวลาเขียนนะคะ สระแอก่อนนะคะ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ สระไม้อะไรคะกอไอไก่ ไม้เอกไก่ แม่ไก่ อ่า มาดูคำต่อไปนะคะ อ่า ดูคำนี้เลย H E N hen แม่ไก่ อีกรอบนะคะ H E N hen แม่ไก่ เด็กเขียน ตรงนี้เลยนะคะ มอ สระแอนะคะ แมวแอแม่ไม่เอกแม่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ แม่ไก่ ต่อไปค่ะ P E N pen ปากกา อีกรอบนะคะ P E N pen ปากกา เด็กเขียนตรงนี้เลยค่ะ ปอ อา กอ ปาก กอ อา กา ปากกา ต่อไปค่ะ P A N pan กระทะ อีกรอบนะคะ P A N pan กระทะ กอ ลอ อะกระ ทอ อะ ทะอ้าวเด็กๆมาดูสิเขาให้เด็กๆทำอะไร จำได้ใช่ไหมคะ โยงเส้นจากภาพ ไปยังตัวหนังสือ โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสืออ้าวภาพแรกเป็น รูปอะไรคะ รูปอะไรคะปากกา อ้าวคำไหนเนาะที่แปลว่าปากกาคำที่เท่าไหร่คะคำที่สองเด็กๆโยงมาเลยค่ะเด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย รูปกายรูปแม่ไก่เพราะฉะนั้นคำไหนคะ คำที่ หนึ่งนี่เลยค่ะเด็กๆโยงมาเลยนะคะ อ้าวคำสุดท้าย รูปกระทะ อ่าเหลืออยู่คำเดียวแพนกระทะเด็กโยงเส้นมาเลยค่ะ อ้าวยังไม่เสร็จนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กเขียนสมุดกราฟด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กไปหยิบสมุดกราฟมารอคุณนุชเลยนะคะ เด็กๆหยิบสมุดกราฟกันมาหรือยังคะอ่าหยิบมาแล้วเรามาเขียนคำศัพท์ที่เราอ่านไปสักครู่นี้นะคะคำแรกคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าเพนอ้าวเดี๋ยวเด็กๆเขียนเขียนนี้นะคะลากลงมาค่ะ P โค้งนะคะ E N อ่านับมาเจ็ดช่องนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเด็กเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะคะ นับมาอีกสามช่องค่ะหนึ่ง สอง สามอ่าเด็กๆเขียนคำว่าปากกาค่ะปอ อา กอปาก กอ อา กา อ้าวคำต่อไปนะคะคำว่าอะไรเอ่ย เฮนอ่าลากตัว H ลงมาอย่างนี้นะคะ โค้งค่ะ E N อ้าวช่องให้ตรงกันเลยนะคะไม่ต้องนับแล้วนะคะ แม่ไก่ เขียนสระแอก่อนนะคะ มอแอแม่ไม่เอกแม่สไลด์ไม้มาลายก่อนนะคะ กอไอไก่ไม่เอกไก่ แม่ไก่ค่ะคำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย ใครจำได้คำว่าแพนอ่าเด็กเขียนอย่างนี้เลยนะคะลากตัว P ขีดลงมาค่ะ P A N pan อ่า ให้ขีดเครื่องหมายให้ตรงกันค่ะ กระทะ ไหมคะ ก ลอ อะ กระ ทอ อะ ทะเอาอีกคำหนึ่งค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าอะไรดีนะ คำว่าแวน แวนแปลว่าอะไรนะ ตัว V เขียนอย่างนี้ค่ะ V A N van van แปลว่าอะไรคะ รถตู้ ลอ โอ ถอรถ ตอ อูตูไม่โทตู้ รถตู้ เรามาอ่านกันในหนึ่งรอบนะคะ P E N pen ปอากอปากกออากา ปากกา pen ปากกา คำต่อไปค่ะ H E N hen มอแอแม่ไม่เอกแม่ กอยไก่ไม่เอกไก่ แม่ไก่ hen แม่ไก่ อ่า ชี้ชี้ตามมาเลยนะคะ P A N pan ค่ะกรออะกระ ทออะทะ กระทะ pan กระทะ อ่า ชี้ตามเลยนะคะ V A N van ลอโอถอรถ ตออูตูไม่โทตู้ รถตู้ van รถตู้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกอ่านแล้วฝึกเขียนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหนูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ